สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภสุคน ทักทาย FC สุภสุคน มาพี่น้องแล้วเบิ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆร้อนๆ เฮาก็สิไม่กินกับ ซุปเห็ดป่นเห็ดป่นเห็ดมันปูพี่น้องป่นเห็ดมันปูหมัดเห็ดเหลือง เห็ดเหลืองเมืองนอกพี่น้อง เออ ผู้ลางคนก็สิสงสัยว่าเอามาอยู่เมืองนอก จังไดคือกินข้าวคืออยู่บ้านเฮาคือกินข้าวเหนียวคือกินป่นกินเกี๊ยวกินผักกิน <laughs> กินคือกันล่ะพี่น้องมา สเต็กพิซซ่าเพิ่นก็กินอยู่ดอกแต่ว่าเฮาบ่ได้กินนำเพิ่นแบบ มันบ่แล้ว มันบ่แล้วคาบเจ้าของพี่น้องมันต้องพี อืม ต้องคุยแบบนี้ คุณ ยายฝรั่งก็ กินพิซซ่าแล้วก็เป็น นอนเบิ่งข่าว เปิดทีวีกากๆอยู่หั่น นี่บนหนาก็บ่ล้างดอก เฮ้ เฮ็ดแนวกินให้เลาดอกเฮ็ดแนวกินเจ้าของก็ซวยเลยแหล้วพี่น้อง 11 โมงเช้ามื้อนี้ กินข้าวเช้า อันนี้ยังถือว่าเช้านะพี่น้อง ทุกมื้อเดี๋ยวบ่สิกินเที่ยงพุ่นเด้อบ่ายพุ่นเด้อ อันนี้หมากนี่หยังนี่ว่าติคือบักแตงบ่แม่นเด้อพี่น้องบักซุกินี่ บักบวบฝรั่งเฮืออีหยังนี่ล่ะบักอือฝรั่งมันเป็นต้นคือต้น ต้นของเขา ลักษณะเหมือนฟักทองแต่มัน บ่เลื่อยพุ่ม บ่เลื่อยพุ่มบ่เท้าเคี้ยเป็นต้นขึ้นมา จากมีหน่วยขึ้น หน่วยมันก็สิแซงออกมา กวน มักหยอกนะ เขาก็ตัดหน่วยมันมา ผัดมาหนึ่งมาลวกมาหยังก็ว่าไป เขาเอิ้นซุกินี่พะนะพี่น้องแต่ว่าอย่าบ่เอิ้นแต่บักอื้อบักบวบฝรั่ง You go now darling.
What?
You go now.
Work, yes.
เสียง อยากหยังก็เฮ็ดกินอยากหยังก็หากิน ตำบักหุ่งบ่ จุแซลมอนบ่ ตำบักหุ่งแซลมอนบ่ ที่เพิ่นกินคือบ้านเฮานี่ล่ะขนมเส้นพวกน้ำยาก็เต็มหม้ออยู่เฮ็ดไว้ มาอยู่เมืองนอกคือบ่กินสเต็กพิซซ่าคือบ่กินอาหารฝรั่งนำเขา กินอยู่บ่ยาย กินอยู่เป็นบางครั้งบางคราวเป็นบางเทื่อนั่นล่ะพี่น้อง ก็เฉยบนกินประจำบ่ดอก คุยซุปเห็ดป่นเห็ด คั่วบักพริกดิบ คั่วหอมคั่วกระเทียมมันตำ เห็ดเขาก็ต้มน้ำปลาแดกซะก่อน เห็ดเหลืองนั่นล่ะ ต้มน้ำปลาแดกแล้วเขาก็จังค่อยเอามาซุป ตำพริก ใส่ข้าวคั่วหัวหอม น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าลงไปผงชูรส ข้าวคั่วลงไปโอ้แซ่บ มันก็ผัก ผักซีลงซีลาวก็มีเด้พี่น้อง ก็บนปลูกไว้ แค่ลงแค่หลอด มาแลดิบมันก็มี ปลูกกิน มาหลายเดือนเด้ มาหลายเดือนก็ได้กิน อันไหนบ่มีเฮาก็ซื้ออันไหนมีเฮาก็บ่ซื้อ พี่ผลโพสต์คลิป เฮ็ดอัน เฮ็ดกล้วยหอมเฮ็ดพิซซ่า ฝากถึงแม่ใหญ่บัวลี่นะ ฝากถึงแม่ใหญ่บัวลี่นะถามได้ไปไหนสิมาบ้านขึ้นฮอดเด้อ ก็ไปโดนโพดโดนโพเพิ่นว่า สิไปอยู่ดอก ไปกฐินบ้านเฮาพุ่นละทันบ่สิทันกฐินบ่ สิไปประมาณ ขึ้นเครื่องวันที่2ฮอดบ้านเฮาก็สิ3-4พุ่นละพฤศจิกา ทันบ่ กฐินบ้านเฮาวันที่เท่าใด ออกพรรษาลาพระเจ้าแล้ว ไปเห็นโรงทานดอก แซ่บพี่น้อง เฮ็ดอันนี้ยายบุญมักซุปนี่ล่ะ แต่ว่ายายบุญซุปนี่ซุปใส่อัน ปลากระป๋องทูน่าน้ำเด้พี่น้องมันได้แซ่บมันกลมกลืนไปเลย ถ้าเฮ็ดให้พ่อใหญ่กินฝรั่งกินบ่เถาะ ฝรั่งสิมัก ผัดเนย เอาเนยลงกระทะแล้วก็ ตำกระเทียมใส่แม่นบ่กระเทียมหยาบๆจักหน่อย เอาเนยไปผัดกระเทียมแล้วก็เอาเห็ดนี่ลงไปผัด ใส่ไข่ ใส่น้ำมันหอย ที่เลยฝรั่งมักกิน แต่ว่าถ้ามาประยุกต์ดัดแปลงเป็นอาหารลาวก็คือตัวนี้แซ่บ แกงยายบลจะบ่ค่อยมัก คุยเอา คำใหญ่ๆ คำใหญ่ๆตาสวดเลย แซ่บพี่น้อง แซ่บเลย ประดับพ่อใหญ่ นั่งกินข้าวก็ได้บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเหลียวไปนอกหน้าต่าง ทุ่งดอกฟันสิงโตเหลืองอเลอเหอเหลืองอลามงามตาพุ่นข้างนอก เหลืองอลามงามตา เดี๋ยวไปนอกหน้าต่างสวน สนามหญ้าเจ้าของกะ ผลไม้บักลูกพลัมบักแอปเปิลแดงใจวายอยู่พี่น้อง หน้านี่หน้าผลไม้เนาะ กำลังเริ่มสุกกำลังเริ่มโลนบักแอปเปิลโลนครับที่ดินอยู่ของไผก็ได้ ถามว่าเขาเจ้ากินบ่เขาเจ้าก็กินอยู่หรอกมันกินบ่เบิด มันหลาย อ้วนขึ้นหลายยายบลน้ำหนักขึ้นหลายพี่น้อง นั่งอยู่จิปูเฮ็ดได้เฮ็ดอยู่ บ้านเฮาเขากำลังเริ่มตั้งท้องแล้วไปพี่น้อง คือว่าพากัน เริ่มน้ำขาดน้าปลาขาดห้วยแท้ฮะเนี่ย พากันหาน้ำสูบน้ำใส่เขาฮะเนี่ย อาหารคือยังว่าหลายครับน้ำก็ได้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ข่าวถามข่าวไทยบ้านพี่น้องเอ้ยถามข่าวทางเมืองไทย อยู่ดีมีแห้งกันสุขทุกคนเด้อพ่อกันบุญกฐินเด้อ อือหือ